นี่เธอเข้ากลุ่มเราไหม เพราะเธอสวยมาก กลุ่มเราสวยทุกคน
ได้สิเตเดียว ฉันมา นี่เอย่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ทำไมล่ะสมพร
ฉันมีเพื่อนใหม่แล้วฉันไม่อยากอยู่กับคนไม่สวยแบบเธอ
โอ้ยอีนี่ โดนเพื่อนทิ้งแล้วต้องไปเล่นบรูครับเผื่อมีคนชวนเข้ากลุ่ม
นี่เธอเข้ากลุ่มฉันไหม
เป็นไปตามที่คิด ออกเข้าสิ ต่อไปคงต้องเจอนางร้ายในกลุ่มสินะ ฉันดูละครสั้นมาเยอะ
นี่เก
ว่า
ฉันขอเพิ่มเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหม
ไม่เอาอะ
ทำไมล่ะคัมมี่
ฉันไม่ชอบคนเยอะ
เพิ่มมาเถอะคนเยอะสนุกจะตาย
ทิ้งคนเยอะๆนั่นแหละสนุก
เพิ่มมาเลย
Jasmine underscore N N at Aura Anya.
จะเพิ่มอีนี่มาทำไม
เข้ามาก็เจอนางร้ายเลยว่ะ
พวกเราไปเล่นยูเวตกัน
ไปกัน
ฉันไม่เล่น
ไม่เล่นก็เรื่องของมัน